สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดอีกหนึ่งทำเลศักยภาพค่ะ ในโครงการลุมพินีเมกะซิตี้บางนาค่ะ ซึ่งโครงการนะตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โครงการนี้เดินทางมาง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราดค่ะ เชื่อมไปยังวงแหวนกาญจนาภิเษกและยังสามารถที่จะขึ้นลงทางด่วนได้ด้วยนะคะ เดินทางง่ายแบบนี้ และยังห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อยู่ใกล้ทั้งสถานศึกษา โรงพยาบาลค่ะ และศูนย์การค้าหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าบางนา ศูนย์การค้าเมกะบางนาค่ะ IKEA อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัย เอแบคค่ะ และโรงพยาบาลปิยมินทร์ค่ะ และสำหรับภายในบริเวณโครงการนะคะ เขายังออกแบบมาค่ะ ให้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆ มีพื้นที่สีเขียวหลายจุดค่ะ ห้อมล้อมบริเวณอาคารนะคะ และก็ยังมีระบบนะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ทั้งคีย์การ์ดเข้าออก รปภ. และกล้อง CCTV ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในโครงการเนี่ยเขาก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อม ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ มีร้านค้าภายในโครงการเลยนะคะ ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร และร้านซักอบรีดค่ะ ไว้คอยบริการลูกบ้านด้วยค่ะ สวยครบน่าอยู่ร่มรื่นบนทำเลศักยภาพแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าค่ะว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ 79/213 ค่ะ อยู่ที่อาคาร B ชั้น 11 นะคะ ห้องนี้นะคะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่ 26.12 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มไปดูกันเลย ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เดินเข้ามานะคะ ด้านในบริเวณห้องค่ะ จะพบกับบริเวณห้องโถง ห้องนี้เนี่ยเขามีการแบ่งสเปซห้องเนี่ยได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนแล้วค่ะ โซนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นมุมรับแขกก็ได้ค่ะ เขามีโซฟาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เพิ่มเติมโต๊ะกลาง ชั้นวางของหรือจะเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ และอีกมุมนึงค่ะ มีชั้นรองเท้าไว้ให้แล้วนะคะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ และพื้นที่ถัดมาค่ะเป็นบริเวณห้องนอนนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนอนนะคะเขาก็มีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ กั้นเพิ่มเติมความเป็นส่วนตัว และห้องนี้มีการติดม่านไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ไว้บางส่วนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมฟูก และตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ค่ะสำหรับห้องนอนมีหน้าต่างกระจกนะคะบานสไลด์ เปิดรับลมรับแสงธรรมชาติด้านนอก และก็ระบายอากาศนะคะ เพิ่มเติมความเย็นแบบธรรมชาติได้ด้วยค่ะ และพื้นที่ถัดมาค่ะ ด้านในของตัวห้องนะคะเขาทำเป็นบริเวณห้องครัวไว้ค่ะ มีนะคะการ built-in ไว้แล้วบางส่วนค่ะ ทั้งเคาน์เตอร์ครัว top ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ชั้นเก็บของนะคะ รวมถึงตู้ต่างๆด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ ห้องครัวเชื่อมไปยังบริเวณระเบียงนะคะ มีเป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เปิดปิดนะคะ สามารถระบายอากาศขณะทำอาหารภายในห้องออกไปด้านนอกได้ด้วย และสำหรับพื้นที่ระเบียงค่ะ กับพื้นที่ซักล้างหรือทำเป็นพื้นที่ตากผ้าได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ จะติดกับบริเวณห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำมีห้องอาบน้ำแยก กันพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีเมกะซิตี้บางนา เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลบางนา ขับตรงไปบนถนนบางนาตราด 5.5 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก 1.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะทั้ง 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยแหละค่ะ ทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และอาคารพาณิชย์ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ